เพื่อนๆในกลุ่มของผมถามกันมาเยอะเหมือนกันว่าทำไมผมยังเป็นลูกค้ารถยนต์โตโยต้าอยู่นะครับผมมี Toyota Fortuner ในรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถ พี พี วี ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรุ่น ที อาร์ ดี รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเราตัดสินใจซื้อเพราะว่าเราอยากจะขับใช้งานท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็ในช่วงวันหยุดยาวๆเราก็มักจะใช้เดินทางต่างจังหวัดนั่นเองนะครับเป็นรถที่ผมให้ความไว้วางใจมากอีกหนึ่งรุ่นเพราะว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองสามารถเดินทางในเส้นทางธรรมชาติได้อย่างสบายๆสามารถท่องเที่ยวในป่าได้ด้วยซึ่งมันมีโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า Sigma โฟร์ ทำให้มันขับเคลื่อนหรือว่าเคลื่อนผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไม่ยากเย็นเช่นกันนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับในเรื่องของความชอบที่เรายังไม่ได้ขายรถยนต์รุ่นนี้ทิ้งไปหรือว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนรถเพราะว่ามันเป็นรถยนต์ที่มีความอเนกประสงค์จริงๆนะครับแล้วก็ยังมีความทนทานรวมถึงก็ยังมีศูนย์บริการถ้านับจากปัจจุบันที่ผมซื้อมาจนถึงวันนี้นะครับก็จะมีศูนย์บริการ โตโยต้านะครับทั่วประเทศก็เกือบเกือบห้าร้อยแห่งแล้วนะก็ถือว่าเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่มีศูนย์บริการเยอะมากๆในประเทศไทยอุ่นใจแน่นอนรวมถึงเขาก็ยังมีการยกระดับอัปเกรดในส่วนของแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Toyota T-Connect ด้วยผมเองปกติแล้วก็มักจะนำรถเข้าศูนย์บริการเลยนะครับหรือว่าใช้รถก็เรียกได้ว่าถ้าไม่พังไม่เสียหรือว่าไม่ถึงเวลา service ก็ยังไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับพอเรามาดูว่า Toyota นะครับเขาก็มีความใกล้ชิดหรือว่าชวนพวกเรานะครับมาใกล้ชิดกับเขามาเป็นเพื่อนกับเขาได้ง่ายมากขึ้นเช่นกันก็คือจัดทำแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Toyota T-Connect ซึ่งใน Toyota T-Connect นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดไปแล้วเราก็จะเห็นนะครับถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะเห็นในส่วนของตัวรถของเราเห็นในส่วนของตัวเลขทะเบียนของเรานะครับนะครับมองเห็นชัดเจนเลยว่าเลขทะเบียน เจ็ดเจ็ดศูนย์แปด นะครับก็จะเป็นตัวเลขแสดงขึ้นมารวมถึงก็จะมีในเรื่องของระดับปริมาณน้ำมันในถังแล้วก็ตัวกิโลเมตรที่ใช้ไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Toyota Sure Toyota Alice X นะครับ Toyota Alice Move นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเราสามารถเข้าไปดูเข้าไปเลือกใช้ต่างๆเข้าไปเลือกใช้โปรแกรมที่เขาจัดวางเอาไว้แต่ละเทศกาลโปรแกรมที่เขาจัดวางเอาไว้สำหรับลูกค้า Toyota โดยเฉพาะเช่นกันน่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ Toyota หรือว่าลูกค้ารถยนต์ Toyota นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Toyota T-Connect มาใช้นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันก็ต้องบอกว่ามีบริการเอาไว้ มากมายครบวงจรตั้งแต่การซื้อขายรถมือสองประกันภัย แล้วก็ในเรื่องของการบริการต่างๆนะครับ มีเอาไว้มากมายจริงๆนะครับ แหล่งช้อปปิ้งโปรแกรมการช้อปปิ้งต่างๆ แล้วก็การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่พักต่างๆนะครับ มีมากมายเอาไว้อย่างจุใจเช่นกันนะครับ ข้อมูลที่ผมเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอาจจะไม่จุใจหรือว่าไม่ลึกซึ้งมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทางน้องๆของ Toyota นะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าฟีเจอร์จริงๆแล้วนะครับในแต่ละรายละเอียดเชิงลึกนะครับ เขาจะมีบริการที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับ T-Connect นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อระหว่างรถยนต์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของคุณนั่นเองค่ะ โดยคุณสามารถติดตามสถานะรถยนต์ได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเลย ไม่ว่าจะเป็น Find My Car นะคะ หรือว่าจะเป็น เอส โอ เอส ค่ะ ที่คอยให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมไปถึงนะคะยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราได้ร่วมกับ The One Card นะคะ สามารถนำ point ค่ะไปแลกเป็นส่วนลดเวลาเข้าศูนย์บริการของ Toyota ได้อีกด้วยค่ะ
ของเรานะคะจะเป็นโปรแกรมที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ T-Connect ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถ Toyota นะคะซึ่งเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ ซึ่งก็จะได้เอ่อผูกแอปพลิเคชัน T-Connect ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะซึ่งของเราเนี่ย ที ซี เอฟ อาร์ Plus ของเราเนี่ยค่ะเป็นโปรแกรมดูแลรถหรือว่าเป็นการเช็คระยะค่ะทุกๆ หนึ่งหมื่น โล แนะนำคุณลูกค้าเอารถมาเช็คระยะตามรอบค่ะเพื่อคุณลูกค้าเนี่ยเช็คระยะตามรอบนะคะครบนะคะห้าครั้งอะค่ะจะเริ่มเข้าในการ warranty ก็คือในเรื่องของจะมีเรื่องของคะแนนสะสม Alive X นะคะเพิ่มให้นะคะใช้เป็นส่วนลดต่างๆได้ หรือว่าจะเป็นส่วนลดในการเอ่อเช็คระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนลดในการเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆ เมื่อคุณลูกค้าเข้าเช็คระยะครบกำหนด เจ็ด ครั้งต่อเนื่องนะคะ ก็คือจะได้คะแนน Alive X เพิ่มนะคะเป็น สอง เท่าค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนลดนะคะในการเข้าเช็คระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงยังมีเอ่อเขาเรียกว่าส่วนลดในการเรียกว่าเปลี่ยนยางหรือแบตเตอรี่หรืออะไรต่างๆ ที่จะเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองด้วยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าค่ะเช็คระยะครบ เก้า ครั้งนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าจะได้เข้านะคะในเอ่อใช้สิทธิ์ในการ warranty รถต่อเนื่องถึง แปด ปีค่ะ หรือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะได้คะแนน Alive X เพิ่มเป็น สองจุดห้า เท่านะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเช็คระยะค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนลดต่างๆ ในการเปลี่ยนในเรื่องของอะไหล่ แล้วก็พวกเอาของเหลวต่างๆค่ะ ที่เป็นเรียกว่าเอ่ออะไหล่สิ้นเปลืองค่ะ ทีเนี้ยจะบอกว่าความพิเศษของเขาก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะ รถของ Toyota เนี่ยค่ะเขาจะ warranty ที่ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือว่าบางเอ่อเขาเรียกว่าบางโปรโมชั่นจะเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ค่ะทาง ที ซี เอฟ อาร์ Plus ค่ะ เราเพิ่มให้เป็น แปด ปีหรือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะเพียงคุณลูกค้านะคะนำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ Toyota ค่ะ ให้ครบกำหนดทุกๆครั้งให้ครบ เก้า ครั้งค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้าเนี่ยบอกว่า รถน่ะเก่าแล้วอะไรเงี้ยคืออาจจะหลายปีแล้ว ห้า ปี หก ปีแล้ว สามารถกลับมาได้ไหม กลับมาได้ค่ะ คุณลูกค้าก็นำรถที่อายุประมาณ หก ปีนะคะอ่ะเข้ามาเช็คระยะนะคะ หมื่น กิโล ก็คือทุกๆ หก เดือน ครบ สอง ครั้งค่ะ เราจะ warranty ให้ถึงปีที่ แปดอ่ะแล้วอันเนี้ยคือเราจะ warranty เรื่องอะไรก็คือเรื่องของเกียร์แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ
ซึ่งแอปพลิเคชัน Toyota T-Connect ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการบริการที่เรียกว่า Toyota Trust Service มั่นใจและอุ่นใจได้ตลอดการใช้รถนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแบ่งหรือว่าจำแนกออกเป็นการบริการ สาม รูปแบบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการบริการหลังการขาย อย่างที่สองก็คือ Toyota T-Connect นะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ผ่านแพลตฟอร์ม T-Connect อย่างที่สามก็คือการบริการที่หลากหลายนะครับ เติมเต็มให้กับการบริการที่ครบวงจรมากขึ้นครับ ด้าน service หรือว่าการบริการหลังการขายก็จะประกอบไปด้วยศูนย์บริการรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แห่ง รวมถึงช่างฝีมือมืออาชีพผ่านมาตรฐานการอบรมจาก Toyota โดยตรง และก็ความพร้อมด้านอะไหล่คุณภาพ ซึ่ง Toyota ก็จะมีอะไหล่คุณภาพในราคาที่เหมาะสม และก็ไม่ต้องรออะไหล่นานด้วยครับ ด้านแอปพลิเคชัน T-Connect ก็จะแบ่งรูปแบบการให้บริการออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือการบริการสำหรับการขายก็จะมีทั้ง Connected Auto Loan นะครับ เพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อในการเลือกซื้อรถ อย่างที่สองก็คือ Toyota Care พี เอช วาย ดี นะครับ มีในเรื่องของการประกันภัยขับดีลดให้นะครับคำนวณจากคะแนนการขับขี่เพื่อรับคะแนนในการขับขี่และรับส่วนลดในการต่อประกันภัยนั่นเอง อย่างที่สองของ T-Connect ก็คือการบริการหลังการขายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆมากมายนะครับ บริการ Connect You นะครับ แจ้งสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Toyota เฉพาะคุณ หรือว่าสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ เช่นวันเกิด แล้วก็กิจกรรมข่าวสารต่างๆนะครับ แจ้งสิทธิตามวันสำคัญในปีปฏิทินนั่นเอง รวมทั้งบทความสาระความรู้จากการใช้รถยนต์ครับ รวมถึงโปรแกรม Alice X สะสมคะแนน The One จากการใช้จ่ายที่ศูนย์ Toyota แลกเปลี่ยนเป็นส่วนลดในการเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการและร้านค้าในเครือเซ็นทรัลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรม ที ซี เอฟ อาร์ Plus นะครับ เข้าศูนย์ตามนัดพัดหรือว่ายกระดับความคุ้มค่าขยายระยะการรับประกันคุณภาพรถยนต์พร้อมสิทธิประโยชน์ตามการเช็คระยะต่อเนื่องนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของรถมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆของ Toyota T-Connect มากกว่า ยี่สิบ รายการด้วยกันนะครับ ทั้งบริการด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็บริการด้านการเดินทางอุ่นใจด้วยนะครับ ในเรื่องของการเดินทางต่างๆ บริการแจ้งเตือนการดูแลรถผู้ช่วยส่วนตัวต่างๆนะครับ มีให้บริการเอาไว้มากมายเช่นกันครับ อย่างที่สามนะครับเป็นการบริการที่หลากหลายเติมเต็มให้ครบวงจรมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Toyota Sure นะครับรถมือสองแบบ One Stop Service นะครับในการซื้อขาย Trade In รถมือสองคุณภาพดีนั่นเองนะครับรวมทั้ง Auction Express นะครับเป็นแพลตฟอร์มประมูลรถยนต์มือสองออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็วทันสมัยและก็โปร่งใสรวมทั้งเชื่อถือได้ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบริการที่เรียกว่า Fix Fish นะครับเป็นศูนย์บริการซ่อมทางเลือกใหม่ภายใต้การควบคุมโดย Toyota นะครับตอบโจทย์กลุ่มลูกค้านอกระยะเวลาการรับประกันนะครับให้ความสะดวกคุ้มค่า และก็มีคุณภาพที่เชื่อถือได้พร้อมกับอะไหล่คุณภาพ จากแบรนด์ชั้นนำนะครับรับประกันคุณภาพการซ่อมถึง หก เดือนด้วยกันครับ และสุดท้ายนะครับ ที โอ พี ที เป็นอะไหล่ทางเลือกมาตรฐานนะครับที่ได้รับการรับรองได้รับการสนับสนุนจาก Toyota และพันธมิตรทางธุรกิจนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบและก็การผลิตเพื่อให้มีราคานะครับมีความคุ้มค่าและก็มีมาตรฐานนะครับ ซึ่งอะไหล่เหล่านี้ก็รับประกันได้ยาวนานถึง หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลเมตร เช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ Toyota T-Connect หรือว่าแอปพลิเคชัน Toyota T-Connect นะครับน่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องของการบริการนะครับ ก็อยากจะฝากหรือว่าเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน เข้ามาเป็นครอบครัวของ Toyota ด้วยกันนะครับ ซึ่งมีในเรื่องของสิทธิพิเศษ มีในเรื่องของสาระประโยชน์มากมายนะครับ รวมเอาไว้ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ เป็นครอบครัว Toyota อุ่นใจเสมอ แล้วก็นะครับดูแลพวกเราไปตลอดในเรื่องของการใช้งานเช่นกันครับ